สิซื้อโดรนอีหยังดีน้อ โดรนอีหยังก็ได้ คือกันนั่นละสิซื้อโดรนจักเที่ย ต้องซื้อแบบมีมาตรฐานบ่น้อ แล้วฮู้บ่ ว่าอีหยังมีมาตรฐานบ่ฮู้ดอก
รู้ครับ ผมอธิบายให้ จะซื้อโดรนทั้งทีก็ต้องซื้อโดรนจากคูโบต้าสิครับ มีมาตรฐานอะไหล่แท้ มีของพร้อมไม่ต้องรอนาน แถมเก็บอะไหล่ให้อีก 5 ปีทำให้คุณใช้โดรนได้อุ่นใจแบบยาวๆ นอกจากนั้นอะไหล่ที่เปลี่ยนโดยช่างยังรับประกันงานซ่อมให้ถึง 6 เดือนหรือ 100 ชั่วโมงครับ แต่ถ้าอยากจะซ่อมเองเราก็มีอะไหล่พร้อมให้บริการ และรับประกันให้อีก 6 เดือนเช่นกันครับ
อีหลีบ่
แมนอีหลีครับ ถ้าอ้ายสนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่คูโบต้าสโตร์หรือที่ร้านผู้แทนจำหน่ายสยามคูโบต้าทั่วประเทศ หรือโทร 02 029 1747 ได้เลยครับ
โอ้ยเนาะคูโบต้าของเขานี่ แจ๋วจริง
โดรนการเกษตร DJI นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยคูโบต้า เรามีครบ ซื้อกับคูโบต้าครบครัน อุ่นใจมากกว่า